สวัสดีครับ วันนี้ก็เมื่อเช้าก็เห็น จริงๆก็เมื่อวานแหละนะครับ เห็น อะไรล่ะมะระขี้นก นะครับ ก็เห็นว่ามันก็มี หลายลูกแล้วเนาะ ที่น่าจะเก็บได้วันนี้ก็พามาเก็บมะระขี้นกกันนะครับ นี่นะครับ เจอละมะระขี้นก นะครับเนี่ย เก็บได้เนาะ ก็เก็บไปเก็บได้หนึ่งลูก จะเก็บได้กี่ลูกก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันเป็น ล็อตแรกๆก็ คง ไม่ได้อะไรมากนะครับ อันนี้3ลูกแล้วเห็นไหม อันนี้ก็เก็บก็ไม่ได้กินเองนะครับ เพราะว่าเป็นคนไม่กินผักอยู่แล้ว ไม่ใช่สายเขียว ไม่ใช่สายกินผักนะครับ เก็บก็ เอาไปแบ่งๆแจกๆซะ นะครับ ถ้าถามว่าขายได้ไหมมันก็ขายได้แหละแต่มันไม่พอขาย เพราะฉะนั้นก็ แจกไปก่อนนะครับ อันนี้ บางลูกก็ นะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเก็บได้สักกี่ลูก ได้เยอะไหมอะไรไหมนะครับ ถ้ามันหลงหูหลงตาไปบ้างก็อาจจะได้เอาทำพันธุ์แหละครับ หาไม่เจอนี่ช่วยไม่ได้ คุณได้ไปต่อในฐานะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีก ตอนนี้ก็ เราจะเน้นสีอ่อนนะครับ ส่วนมันจะได้แค่ไหนไม่รู้ช่างมันก่อน เพราะบางทีเราก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ จะไปอะไรกับมันมากก็ไม่ได้นะครับ หลังจากที่มันเลื้อยได้เต็มพุ่มตรงนี้นะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ให้มันเลื้อยให้เต็มเต็มเต็มไปก่อน แล้วเราค่อยมา ไล่เก็บ ให้มัน เรียกว่าอะไรครับ สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็ เนื่องจากว่าเราก็ไม่มีตัวเลือกมากเนาะมีแค่ไหนก็เอาไปแค่นั้น นะครับ ก็ น่าจะหมดแล้วเนาะได้กี่ลูกไม่รู้เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ 1 2 3 4 5 6 6ลูกนะครับได้6ลูกเก็บอีกสักลูกหนึ่งให้เป็นแต่มันก็เล็กเกินถ้าเป็นลูกนี้เนาะ อาจจะพอดีกินก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกันเนาะเนี่ยมันมีลูกอ่อนเล็กๆอีกหลายลูกเลยครับเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ